ครับหวัดดีครับพี่น้อง <laughs> อัน พามาหาอยู่หากินยามมื้อแลงครับ กับพิเชษฐแฟมิลี่ เพิ่นว่าอันน้องป่าเพิ่นว่าซั่น <laughs> บู้ยพี่น้องเอ้ย น้องป่าอีหลีเพิ่นว่ามี
ผมสิได้
เอาโอ้โห
น่า
โอ้
วันสถานเนาะ
คักแท้ว่าโอ้เอ้ยน้อยๆนี่คือขอนดีแท้เนาะเออเพิ่นว่าปลาขอนอีหลีเนาะ บุญน่ะบู้ยบุญเด้อ พุ่นน่ะ เออว่าโอ้ย
ผมว่าประขวดดีๆนะครับ
สมว่าปลาขอนอีหลีเนาะ โอ้ยเนาะผมผัดบ่เป็นนะตีไอ้แบบนี้ นั่น
น้องดุกครับ
โอ้ปลาดุกโอ้ ปลาดุกบ่เนี่ย
น้องดุกครับ
โอ้ยตาย พี่น้องเอ้ยอันนี้ล่ะเพิ่นว่าหาอยู่หากิน <laughs> น้ำบานเฮาครับโอ้
หาอยู่หานอน
คักคักคัก มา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 
แล้วตัวใหญ่เอาไว้ที่หลัง
มื้อนี้ให้ มื้อนี้มีพระเอกรับเชิญ <laughs> โอ้ยเลยสิตก โอ้เป็นตามันอยู่ดอกคันเป็นจังซี่เนาะ โอ้ย คันแม่นอยู่พุ่นเขาก็มาลอยกินหมดแล้วนี่นะ
นี่ก็ ที่หลัง น้องดุกครับน้องดุก
โอ้ ลมบ่โอ้
ติดแล้วพุ่นเอาแม่
ติดแล้ว
ปล่อยมันเขา ปลา เมื่อผมจกกันนะแม่
ฮะ เอาปลาดุกบ่ โอ้คือ
จกกันน้องน่ะปล่อยน้ำลงโอ้ยแล่นลงยาวยาวยาว
มันคืออยู่ได้หลายแท้
มันหอมน้ำครับ
อ๋อ
หอมน้ำน้ำขึ้นมาอยู่เด้
เนอะ
คันเลิกนี่ปลาเกี้ยนแกเด้
อ๋อ
จักบาทเนี่ยผู้ใหญ่แท้
เอาอีช่อนก่อนเอาช่อนก่อน
เพีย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 โอ้ยบูไปแล้วไปแล้วพี่โอ้ยคือหลายแถวว่ะ เออสมชื่อว่าปลาขอนอีหลีเนาะ เออ
สัญญาปาก
สมพ่อแมนเพิ่นว่าหาถุงหาถุงเพิ่นว่า <laughs> สมพ่อแมนเพิ่นมั่นใจว่าหาถุงหาถุงเนาะ เออ เออ
แต่เขาบลักของผมคืนก่อนเนาะ
เออจังวะ พูดแหม่ปลาดุกแหม่โอ้มีแต่ตัวงามๆแท้
แล้วก็สิเป็นดาบนะครับ
โอ้ ใครอยู่ดอก
ตอมหัว
เพิ่นคือเป็นแต่เฮาคือว่าเป็นว่างมป่านี่ <laughs> สมชื่อว่าบวชมาแต่น้อยอีหลีเนาะโอ้ย ต้องอาศัยเพิ่นกินเนาะ
ก็มีแต่เพศเนาะ ตื่นขึ้นมาหาของ
ตื่นขึ้นมาก็หาขอเลย
ตื่นขึ้นมาหากระโปรง
เออ
โปเหล็กขา
ไปแล้ว
คันแนวบ่แซ่บก็บ่เอาเนาะ
เออ โอ้
นี่
มา คือตัวใหญ่เนี่ยเอาคือบ่มีคนมาลักงุ่มเนาะ
กินแล้ว
เอาโอ้ย
ได้ตัวไปก็หลง
บ่ถือโตมันอยู่แต่จับบ่ได้
นี่แหละตกใจสิล่ะคือกัน
ว่าท่านเคยได้ครับนี่ อ๋อโอเค
พี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าอันขี้ตมแบบนี้มันมีปลาที่ไหนได้ <laughs> คือปลา สงสัยนาตีเพิ่นลักเลี้ยงไว้ดอกแล้วมาทำทาว่าโอ้ยมันปลาข่อนเพิ่นว่า เพิ่นคือง่มปิ่น เอา
เข้าไปลูก
นั่นบ่ทันได้โอ้ยยังมีอยู่บ่เดะนี่
นี่ครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็
เอาไว้ฟังนี่ล่ะ เอาออกบ่ โอ้อยู่ในแห <laughs> ไว้มันก็เป็นตาม่วนอยู่แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะ <laughs> ก็เป็นตะไลอยู่ครับ พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะไอ้ปลาดุกบ่นี่แหม
กระดูกเยอะแยะไปหมดเลย
เออปลาดุก
นี่ยายมา
มานี่
อยากลงลุยอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแห่ง
มาพอสิพ่อกูบอกแล้ว เอาง่ายๆนี่แล้ว
นี่นี่นี่เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเอาง่ายๆ โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้ <laughs> กำซะบักไงเลยโอ้ย
โอ้ย
บาดกำคือเป็นจะได้ใหญ่แท้
เออบัดกำคือเป็นตัวใหญ่แท้วะ
นี่ปลาเค็งบ่
เหยียบจับไปกิน
บัดยก <laughs>
ไงแล้ว
ครับครับพี่น้องนี่นี่นี่เอาง่ายๆครับกินง่ายๆคอนๆนี่แหละครับพี่น้อง เออ
มามา
นั่นไปแล้วปล่อยไป
มา มาลูกมา โอ้ยกินน้ำควันนี่ล่ะ
นี่นี่นี่อยู่หูนั่นแล้วนั่นล่ะนั่นหูนั่นล่ะปลาดุกยังวะ โอ้ปลาดุกบ่ อุ้ยไปแล้วเอาเต้นโด่งโด่งแล้วเอาขึ้นโคกแล้ว
เนี่ยจับเลย เสียด
โอ้ยขึ้นโคกแล้วพี่น้อง เอา
เสียดหมดเลย
โอ้ย
โอ้ยมวนไหล
อัดปลาเด้อัดปลาเด้นิ้ว
เร็ว
บ่เต้นออกบ่
อยากเบิ่งตัวขาวๆใหญ่ๆบางหันนะ แม่นบ่
เอาอุ้ย สู่ปลาหน่อยบ่ได้ฮะนี่
โอ้ปลาดุกแม่กำลังงามๆเอา
โอ้โห
เอาของมาพี่นิ้วของมาให้พ่อพี่ ของมาทั้งพี่ละ ใจง่าย
เอาไป
อิหยังวะ
ปลา อะไรก็ปลาตัว เอาออกเป็นบ่เอา
เอา โอ้
เป็นบ่
ยังสี่เนาะเพิ่นว่าหาปลาข่อนนี่เนาะโอ้ข่อนอีหลีเว้ย
วันเรื่อง
ข่อนอีหลี
ปักมือแล้วนิ้วปวดนิ้วปวด
มันกี่ประคอปัก
ไม่บ่ค่อยได้ปักขนาด
<laughs> ปลาคอปัก <laughs>
เก่ง
เก่งเอิ้นซื้อถึงไง
โอ้ยเว้ย
ใครก็เอื้อนไปดูคอกเป็น
ปลาดุกคอก โอ้
ได้พ่อกันเลย
<laughs> ยังบ่ทันได้ออก <laughs> อยากเห็นตัวใหญ่ว่าหั่นนะมันไปไสล่ะนี่
จับไปไง
อย่าอามาลาก็ต้องเปิดถึงขนาดนั้น
มุด มุด
ยังบ่ดกยาก
หาทางออกบ่พอแล้วบัด <laughs> หาทางออกบ่พอ โอ้ พี่น้องเอ้ยปลาดุกกำลังงามๆครับ สิหลายเติบอยู่สั่นน้อยๆนี่
แขนคัก
โอ้แขนอีหลี
ปล่อยไว้หรือใดบุญ
เอาไปใส่ว่าหั่นตัวใหญ่ๆว่าหั่น
ทำ นี่หูปลาดุก
ออกใส่ดิ
ออกใส่นี่ก็โพดปลาข้อตัวน้อยยังว่าได้อยู่
จับไปใส่ก็มีแต่ปลาตัว
เห็นหูมันไปเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่ไปใส่เนาะ โอ้เปลี่ยนหมดเลย
อ๋อนั่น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 โอ้ย
เอาผ้าปกเลยลูก เอาแฮปปกเอาเลยเนี่ย
มันอยู่เทิงๆเลยเด้หัน อยู่เทิงๆแล้ว นั่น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 ไปแล้วพูดแล้วครับมานั่นเห็นห้อยแล้วเห็นห้อยแล้ว
เอาก้อนเถอะ เห็นก็มันก็เถอะ ไม่ได้มัน
ตัวน้อย
หลายปานนี้ปีนี้นี่
โอ้ย
หลายปานนี้ด้วย โอ้ยตายโอ้ยว้าวเถอะ
โอ้ยเอียงว่ะ
หลาย
โอ้
โอ้ยหลายครับ
เขามาเบิ่งบวชป่าสั่นเขามา
เออ สงสัย <laughs> จังหวะ มาซ่อมหรือไดดู มาซ่อมคือไดบุ โอ้คลิปนี้สียาวจากหน่อยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวกำปลาลุด
โอ้ย
กำลุดได้ป่ะ
เออโซ่โซ่โซ่จังหน่อยโซ่จังหน่อย โอ้คือขาว
มีแต่รุ่นนี้
อุ่นลุนแต่ว่าโอ้ปลาขวานเนี่ย พี่น้องเอ้ยอยากลงอยู่ครับ <laughs> แต่ชุดบ่พร้อม <laughs> บ่ได้คิดว่าสิมาเจอหนองป่า นะครับก็เลย อันนี้ก็ เป็น วิถีชีวิต ไทยบ้านนะครับ หากินจังซี่ล่ะครับ แต่ว่ากะ ผู้เพิ่น โยนเพื่อ <laughs> เอาก็โยนให้จับ <laughs> โยนเพื่อว่า <laughs> คันจับในน้ำมันจับบ่ได้เนาะก็ให้จับเทิงๆเด้อ <laughs>
หลุดเลย
โอ้ คุ้มค่าอยู่สันมาเที่ยวนี่ <laughs> ว่าสิออกมาซ่อมปลาซื่อๆเด้
ได้ปลาพร้อม
สิได้ปลาเมื่อกินเด้พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ ครับครับอ่ะ โอ้คลิปนี้สียาวจักหน่อย เดี๋ยว อันนี้ล่ะครับเพิ่นว่า
สัญญาปลาข่อน
สัญญาปลาข่อนบ่โอ้จากเด้อจากเพิ่นนาตีเพิ่นได้สัญญาบ่รู้บ่สัญญาบ่รู้ดอก <laughs> ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆหากินยามมื้อแลงนะครับหน้าแล้งสิล่ะครับน้ำก็เริ่มขอนเนาะ ครับ ก็มีปลาข่อนมี พอได้อยู่ได้กินครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวจักหน่อย ไปเบิ่งผลงานนะครับความสนุกสนานเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานไว้จักหน่อยสิ ได้หน่อยได้หลายซ้ำใดครับ อันพระเอกน้อยเพิ่น <laughs> ยังบ่ได้เห็นอยู่ซ้ายหัวแล้ว <laughs> จักสิได้บ่ได้นะเดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งผลงานครับพี่น้อง พี่น้องกำลังสิล่าง ครับ สมกับเพิ่นถือของใหญ่อยู่ดอก <laughs> สมกับเพิ่นถือของใหญ่อยู่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ น้อยๆคอนๆ
แบบนี้ว่าล่างเนี้ยบาท
ปั๊บ เห็นอยู่ได้หรอว่าหัน
ตามแม่ดึงเท่าดึงตึก
ใส่ส้มผลงาน เอาขึ้นมาส้มผลงานมึงดูมันเป็น
บอกหน่อยกันนะ
จังได ส้มผลงานบวกโอ้คนถือก็คือส้มสีลมนี่สมกับเพื่อนเอาของง่ายมาอยู่ดอกพี่น้อง ส้มผลงาน น้อยๆแขนๆโอ้ย ปลาคองามเลยครับพูดนะ ปลาคอปลาดุก อันนี้ น้อยๆแขนๆนี่ลีพี่น้องเอ้ย ครับปลาคองามเนี่ยล่างแล้วโอ้ยว่ะ เป็นตาสะอ่อน อันนี้น้องน้อยๆอย่างนี้นี่ บวกน้อยๆครับ พามา หาอยู่หากิน งามมือแรงครับพี่น้อง กา พูดนะ โอ้ พูดนะโอ้ปลาดุกไหม ปลาดุกคืองามแท้วะ
น้องดุครับน้องดุ
โอ้
ว่าล่างเหี้ยนี่
แม่โอ้แค่ว่าล่างแห <laughs> แค่ว่าล่างแหเพื่อนว่าโอ้ปลาดุกไหม งามเลยครับ กำลังงามเลย ของผมน่าจะอยู่ในบ่อกันให้อีก2 อาทิตย์ก็พอดีแล้วอาทิตย์เดียวดีขึ้น <laughs> โอ้พี่น้องนะปลาดุก นวลอองต้องเลย นะครับ อ่ะยังไงแล้ว ขอบคุณ FC สุขูสุคนครับคลิปนี้สีเงาจักหน่อย พามาเบิง
วิถีชีวิตเดิมวันนี้
วิถีชีวิตชาวบ้านหาปลาข่อนครับมื้อนี้ได้แขกรับเชิญครับนาตี้กับลูกชาย <laughs> ก็ได้เบิงแล้วเนาะ ซ้ำนี่ก็เหลือกินแล้วครับกินได้อีกหลายมื้อครับพี่น้องอ่ะอยู่ดีสำบายสุขูสุคนสวัสดีครับ